วันนี้ผมจะ ทำอ่อม อ่อมไข่สองใบ ก็จะมีหมู ใส่บ้างเล็กน้อยนะครับ นิดหน่อย เนื้อหมูบดนะครับ เนื้อหมูสับ เพื่อให้มันอร่อย มีแต่ไข่อาจจะไม่อร่อย เครื่องปรุงผมก็จะมีนี่ตะไคร้ ตะไคร้นี่นะครับ พริก หอม กระเทียม นี่นะ โขลกรวมนะครับให้ละเอียด ก่อนอื่นเราก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวให้มันสุกก่อนนะครับเนี่ย ต่อให้คุณมีเงินเป็นพันล้าน จะหาความสุขแบบบ้านๆอย่างผมเนี่ยยากครับ ยาก รับรองได้ นี่นะ แก๊สมีครับ นี่ก็แก๊สเล็ก ส่วนทางนี้ เป็นแก๊สใหญ่ เราจะใช้ไฟฟืนครับ ทำกับข้าวแบบบ้านๆก็ต้องแบบ ใช้ฟืน ฟืนผมเยอะ ฟืนครับ ฟืน ฟืน ฟืนทั้งนั้น นะครับ บ้านเล็กในป่าใหญ่ ฟืนทั้งนั้นครับ ประดู่ชิงชัน ฟืนครับ ฟืน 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 นะฮะ ฟืน ฟืนทั้งนั้นครับ ฟืนทั้งนั้น โอเคครับ ครับ คั่วพริกแล้วก็ใส่ ใส่หมูเล็กน้อย มา ใส่หมูเล็กน้อยครับ ใส่หมูเล็กน้อย ไฟถ่านมันก็จะเดือดช้า จากนั้น เราก็จะใส่ ไข่ครับพี่น้องครับเนี่ย เป็นไข่เป็ดนะครับ สองใบ รอให้ไข่มันสุกก่อน ถ้าชอบไข่เละๆก็ตีอย่างนี้ ถ้าไม่ชอบไข่เละๆก็ ไม่ต้องไปตีมัน ปล่อยให้มันสุกสักหน่อย นี่คือผักที่เราจะใส่ครับ ผักอะไรที่มันเหลือๆในบ้านในตู้เย็น นะครับ รวมๆมันเลย อะไรก็ได้ แต่ขาดไม่ได้ก็คือ อ่า ผักชีลาวนะครับ ใส่ไปครับ มีใบอีตูด้วย ใบแมงลักนั่นแหละ นี่ครับ ข้น นะครับ คั่วไข่ มันง่ายๆแต่มันอร่อยนะบอกก่อน กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอด ครับเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องนะครับ ก็มีน้ำปลา หรือจะมีน้ำปลาร้ามั่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ชูรส แค่นั้นแหละครับ เอาน้ำใส่อีกสักหน่อย ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะครับ อืม ต่อไปก็นี่ครับเครื่องปรุง ผมก็จะมีน้ำปลา นี่ อาจจะ วูบวาบหน่อยนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องถือเอา น้ำปลาครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ชูรสครับ ไม่ใช่ใส่มาก อร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ กิโลหนึ่งควรจะกินได้ปีหนึ่ง พอครับ เสร็จครับพี่น้องครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่อมไข่กินกับข้าวเหนียว